สวัสดีครับวันนี้รายการแจ่มเลยเพื่อนนะครับ วันนี้มาพบกับ Nissan มาร์ชโอ้โหปี 2013เอานี่เป็นไงล่ะ อันนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์ 1.2 นะครับเกียร์ออโต้นะครับปี 2013 สวยๆเลยนะครับ นี่ดีไซน์นะครับ สวยงามนะครับ ใหม่ๆสดๆร้อนๆนะครับเพิ่งเข้าใหม่วันนี้อาบน้ำมาเลยแต่ว่าชุ่มๆฉ่ำๆนะครับ สะอาดหมดจดแน่นอนครับคันนี้นะครับ
Wow.
ถือว่า เป็นรถคันหนึ่งนะครับ ที่ใช้งานได้ดีและประหยัดน้ำมันมากนะครับ คันนี้นะครับเอาไปเลยพี่นะครับ และของแถมเราจัดให้อีก เดี๋ยว เอาราคาไปก่อนนะครับ คันนี้จัดให้ 139,000 บาทเท่านั้นนะครับโอ้โห โอ้โหแบบว่าคุ้มจัดนะครับพี่ ผ่อนสบายๆครับ เดือนละ 3,000 กว่าบาทนะครับ ข้อเสนอดีๆแบบนี้นะครับ ตอนนี้นะครับจัดให้เลยคันนี้ฟรีนะครับ ค่าโอน ค่าบริการ ค่าจัดต่างๆนะครับ ค่าประกันภัยนะครับ จัดให้อีก แล้วก็ รู้สึกว่าจะเป็นค่าบริการช่วยเหลือฉุกเฉินอีก แถมให้อีก เอ้า
Wow.
นะครับ ชุดใหญ่นะครับ น้ำมันเครื่อง เดี๋ยวแถมให้อีกนะครับ คันนี้นะครับ ถือว่าถูกอกถูกใจเลยนะครับ แถมแทบทุกอย่างแบบนี้นะครับ พี่ๆจะไม่ติดต่อมาดูได้ไง เดี๋ยวเราไปชมกันได้เลยนะครับ ภายนอกนะครับ เห็นไหม นี่ โอ้โห ดูดีมากนะครับ แล้วก็แม็กขอบ 15 นะครับ ยางใหม่ๆเลยนะครับ ยางของ เดชั่นนะครับ นี่ โอ้โห แม็กของ PJ นะครับ สวยๆเลยนะครับ แล้วดูนะครับ accessory นะครับ มี keyless ให้พร้อมนะครับ เห็นไหม ด้วยความที่มาใหม่เอกสารยังอยู่ครบเลยนะครับ อาจจะดูแบบว่า เอกสารพร้อมๆอย่างนี้นะครับ แน่นอนครับ แล้วก็มีที่เก็บเห็นไหมนี่พรบอะไรครบหมดเลย นะครับ ใหม่ๆสดๆร้อนๆนะครับ แล้วเราให้ถูกๆเลย 139,000 เท่านั้นพวงมาลัยนะครับ พวงมาลัยเป็นแอร์แบ็กนะครับพร้อมๆเลยนะครับ เห็นไหม คันนี้นะครับ ถือว่าออปชั่นนะครับ ครบเซตเลยนะครับ และน้ำมันเราแถมให้อีกนะครับ โอ้โห และดูเครื่องเสียงนะครับ วิทยุเครื่องเสียง นะครับ ระบบนะครับ ระบบปรับอากาศเป็นดิจิตอลนะ โอ้โห โอเคนะครับ นี่ เกียร์นะครับ เป็นเกียร์ออโต้นะครับ หนังเบาะหนังแท้นะครับ โอ้โห คันนี้ถ้าเกิดว่าเปื้อนนะทำความสะอาดง่าย เดี๋ยวไปดูภายในด้านหลังนะครับ เอ้า อย่างถูกนะครับ พี่ๆทุกท่านนะ แบบนี้เลยที่ โอ้โห ต้องการนะครับ คันนี้แบบว่า ผมก็อยากจะนั่งนะ แต่ว่ารถคันนี้มันน่ารักน่ารักสำหรับผู้หญิง นะครับ ให้ผู้หญิงนั่งนะคันนี้นะ หรือว่าผู้ชายที่แบบว่าขับรถไปมหาลัยนะครับเล็กๆนะ เหมาะมากนะครับ Nissan มันนะครับ แล้วประหยัดน้ำมันมากครับ พี่คันนี้นะ โอ้โหทำความสะอาดง่าย ซื้อให้ลูกนะ ไม่แพงเลยนะครับ ไม่เสียดายครับเดียวขับมอไซค์นะครับ ตอนนี้นะ นะครับโอ้โห นะครับดูด้านนอกนะครับด้านในนะ ครับคันนี้โล่งมาก นะครับยางอะไหล่พร้อม นะครับยางอะไหล่เดี๋ยวเปิดให้ดูได้เลย นะครับนี่ยางอะไหล่เราเปิดให้ดูได้นะครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ย นะครับมาดูได้ เห็นไหม นะครับใหม่ๆสดๆร้อนๆนะครับพี่ แน่นอนครับพี่คันนี้นะครับ ถือว่าไม่แพงนะสำหรับ ราคาเพียง 130,000 เท่านั้นเองนะครับตอนนี้นะ คันนี้นะครับ ถูกมากเราให้พี่สำหรับคนที่จำเป็นต้องใช้รถจริงๆนะครับ คันนี้นะครับ พี่ๆท่านใดสนใจนะคันนี้นะราคาเพียง130,000นะครับ สามารถติดต่อมาได้ที่ครับรถบ้านสมชาย at sign มาได้เลยนะครับนี่ที่นี่เลยนะครับ SC นะครับ558นะครับอย่าลืม at sign นำหน้าด้วยนะพี่นะครับเดี๋ยวเราขึ้นไว้ให้นะครับเบอร์โทรเดี๋ยวเราขึ้นไว้ให้นะครับติดต่อมาได้เลยนะครับตลอดนะครับแน่นอนครับพี่ส่วนลดเรามีให้พี่แน่นอนนะครับสำหรับคลิปต่อไปนะเดี๋ยวเราอัปเดตให้พี่ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกิ้งแก้งกิ้งกิ้งด้วยนะพี่นะครับวันนี้นะครับรถบ้านสมชายวันนี้นะครับต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะครับสำหรับ วันนี้สวัสดีครับ